มีคนสองคนนั่งกินข้าวกันอยู่
ค่ะ
จู่ๆมีเสียงหัวเราะขึ้น
ซึ่งสองคนนี้ไม่ได้หัวเราะ
นั่นน่ะสิแล้วใครหัวเราะอ่ะลองดูครับ
เอา แล้ว โอ้
เป็นเราก็อดไม่ไหวคุณผู้ชมครับ
โอ้หัวเราะจนตัวโยนเลยเนาะ
ถูกใครเห็นภาพนี้ทุกคนก็หัวเราะเพราะอะไรเพราะผู้หญิงสองคนนี้กำลังนั่งกินข้าวอยู่จู่ๆพัดลมอ่ะมันคงไม่ไหวแล้วอ่ะมันก็แบบหมุน
ค่ะ หนูขำอะไรอ่ะ
แต่ว่าเสียงว่าเหมือนขำเลยเนาะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวฟังอีกทีได้ไหม
ขอฟังอีกทีได้ไหมขอไปอีกทีได้ไหม โอ้
<laughs>
เสียงหัวเราะจริงๆหลายคนบอกนี่พัดลมหัวเราะได้หรือเปล่า
เหมือน <laughs> มีการหาสาเหตุไหมคะว่าน้องหัวเราะทำไม
เอาอย่างนี้ละกันชาวเน็ตว่ายังไงรู้ไหม
เออ
ชาวเน็ตบอกว่าเจอกลางวันพอไหวเจอกลางคืนพอเลย
เออ
พัดลมสู้ชีวิตมากบางก็ว่าลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าพัดลมเขาก็เลยขู่
<laughs>
บางคนแซวว่าคนไทยอะเนาะแค่เสียงพัดลมยังขำได้เลยซึ่งหลายคนก็ขำนะ
ขำนี่นั่งกินข้าวอยู่คุณผู้ชมหัวเราะไปพร้อมกันบางท่านบอกไม่ต้องเรียกหมอผีนะคะแต่ว่าให้เรียกช่างมาซ่อมค่ะเพราะว่าน้องอ่ะมอเตอร์สึกใบพัดก็เลยสั่นก็เลยหมุนมาด้วยความเร็วพิเศษพร้อมกับเสียงหัวเราะด้วย
ขำ ยังดีเหมือนที่เราบอกในใจผมคิดว่ายังไงรู้ไหม
<laughs> ยังไงคะ
เจอกลางวันพอไหวเจอกลางคืนพอเลย
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครอยากไปดูความน่ารักไปตามได้นะคะเพจวุ่นวายสตอรี่เขาโพสต์ไว้แล้วเพจนี้คือจะมีน้องหมาชื่อดังน่ารักมากๆอย่างข้าวสากข้าวเจ้าแล้วก็แก๊งหมาไซบีเรียนด้วย
ครับ จำได้